นิ่งไว้
หืม กินอะไรอ่ะ
กินหมึก ของซอสสควิดเกมหรือเปล่า นี่ นี่ล้อเล่น เอ๊ะ
นี่ไงสีดำ
มันเหมือนพริกเผาเลย ที่เราคิดว่ามันจะเผ็ดไหม
เอ็นว่าเผ็ดนะ
เสร็จแล้วร้อนมาก คลุกเสร็จแล้วสีเป็นประมาณนี้
อืม ออกเผ็ดๆมันเผ็ดแต่มันไม่ได้มีกลิ่นหมึกดำนะ
ชิมบ้าง เผ็ดไม่กลัวกลัวร้อนนะดิ ถ้ากินเข้าไปมันจะอ้า ถ้าคนกินเผ็ดจะรู้สึกว่าไม่ได้เผ็ดมาก แต่ว่าอันเนี้ยจะมีกลิ่นชีสด้วยนะ เนี่ยมันจะมีสีดำกับสีส้ม สีดำมันน่าจะเป็นซอสเผ็ด ส่วนสีส้มน่าจะเป็นชีส เดา
ลองกินตรงสีส้ม อืม อืม มันเหมือนชีส
อ่ะ วันนี้แม่ให้คะแนนหน่อย เป็นไงบ้างจ๊ะ
ให้เจ็ดเขาบอกว่ามันเป็นรสหมึกดำแต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันมีหมึก รู้สึกแค่ว่ามันเผ็ด แล้วก็มีชีส
ให้แปะหักคะแนนที่เส้นมันไม่หนึบ ถ้างั้นไปลองชิมกันเอาเองนะ
ไปแล้ว
บายจ้า